สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ อาจารย์หนานต่อยกลับมาพบกับท่านผู้ชมอีกแล้วครับผมวันที่สองของการให้ต้นกล้วย เป็นอาหารวัวแทนหญ้าครับท่านผู้ชม วันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมมาดูมาติดตามนะครับ ให้เห็นกันจะจะแบบสดๆนะครับ วันนี้คุณปู่สับต้นกล้วยสองต้นกันเลยทีเดียวครับท่านผู้ชม มาให้วัวกินนะครับ วันนี้เอามาให้ท่านผู้ชมดูเลยนะครับ ช่วงแรกๆแบบนี้ครับ อ่าก็คุยๆดมๆดูลาดเราไปก่อนนะครับ แต่จริงๆแล้ววัวเขากินฝุ่นข้าวโพดมาแล้วนะครับ มีฝุ่นข้าวโพดติดรางไว้ให้เขาแล้วนะครับ ก็เลยเพียงแค่ สูดๆดมๆไปก่อนนะครับ แต่ก็มีกินบ้างนะครับ กินบ้าง เดี๋ยวไปดูอีกตัวครับท่านผู้ชมครับ ไปดูอีกตัวหนึ่งนะครับ อีกตัวตัวนี้เป็นวัวเลี้ยงลูกนะครับ วัวแม่เลี้ยงลูก ลูกเขาเกิดมาได้ เจ็ดแปด วันแล้วนะครับ วัวเลี้ยงลูกนะครับ ก็จะกินเยอะหน่อยนะครับ เพราะว่าเขาต้องการพลังงานต้องการสารอาหารที่มากกว่าวัวปกตินะครับ แบบนี้ก็กินนะครับ เห็นไหมครับเขาก็เริ่มกินนะครับ อ่ากินแล้วกินแล้ว คุณปู่ก็นำรำครับนำรำมาผสมให้เขานะครับ เดี๋ยวท่านผู้ชมดูดูดูนะพอมีรำหอมๆครับท่านผู้ชมครับรำมาโรยๆนะครับ หลอกล่อให้เขากินเห็นไหมฮะ วัวบางคอกนะครับที่ไม่เคยก็ลองลองลองใช้รำนี่แหละครับท่านผู้ชม เดี๋ยวมาดูอีกตัวหนึ่งนะครับ อีกตัวหนึ่งผูกห่างกันนิดนึงนะครับ เพราะว่า ตัวโน้นเลี้ยงลูกนะครับอ่าคนนี้ตอนนี้คุณปู่นำรำมาโรยให้เขาแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับดูกัน ก็ใช้วิธีนี้แหละครับท่านผู้ชมนะครับ หลอกล่อให้เขากิน หลอกล่อให้เขากินเขาก็จะกินดีแบบนี้ เพราะว่ามันมีความหอมของรำนะครับ ปกติจริงๆแล้วถ้ามีกากน้ำตาลผสมเกลือลงไปด้วยนะครับ เหมือนกับเป็นการปรุงรสอย่างหนึ่งนะครับ กินกินแล้วใช่ไหมกินแล้วนะครับ ท่านผู้ชมครับไอการให้ต้นกล้วย นะครับ ต้นกล้วยสับแทนหญ้าสดเนี่ยนะครับ มันมีข้อดีหลายอย่างนะครับท่านผู้ชมนะฮะไม่ใช่เฉพาะหน้าแล้งนะครับท่านผู้ชม คนเลี้ยงวัว หน้าฝนก็ลำบากเช่นเดียวกันใช่ไหมล่ะครับ หน้าฝนเนี่ยโอ้โหการไปตัดหญ้าเกี่ยวหญ้ามาให้วัวนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะลำบาก เหมือนกันนะครับ เห็นไหมครับ กินแล้วเหลือนิดเดียวนะครับ เห็นไหม ขนาดว่าเขากินฝุ่นข้าวโพดก่อนแล้วนะครับ ถ้าหากว่าไม่ได้กินฝุ่นข้าวโพดนะครับ หรือไม่มีอาหารให้เขากินก่อนหน้าเนี่ยเขาจะกินดีกินเก่งมากกว่านี้นะครับ แต่แบบนี้เขาก็กินอยู่นะครับ เห็นไหมครับ กินกิน วัวก็ไม่ผอมครับท่านผู้ชมนะครับวัวผมก็ไม่ผอม สังเกตดูไม่ผอมนะครับ body score ก็ใช้ได้ พูดถึงฝุ่นข้าวโพดนะครับ ก็มีติดรางไว้ให้ให้วัวกิน หลังจากนั้นนะครับหลังจากที่ผม ให้ ให้ให้ให้ต้นกล้วยสับแล้วนะครับผมก็ต่อด้วย อาหารข้นครับท่านผู้ชม ต้องมีอาหารข้นด้วยนะครับไม่ต้องเยอะ อย่างคอกผมเนี่ยนะครับอาหารข้นที่ให้ ก็ ประมาณ หนึ่งกิโลครึ่งนะครับผสมกับรำ ประมาณครึ่งกิโลรวมละสองกิโลนะครับ รวมละสองกิโล เพราะอะไรเพราะว่า เฉพาะ ต้นกล้วยสับเนี่ยนะครับมันมีปริมาณโปรตีนไม่มากพอนะครับ มันเป็นเพียงอาหารหยาบนะครับทดแทนหญ้าแต่อาหารข้นก็สำคัญและจำเป็นโดยเฉพาะ วัวที่เลี้ยงลูกน้อยแบบนี้นะครับวัวที่เลี้ยงลูกน้อยเนี่ยเขาจะต้องการ อาหาร ต้องการพลังงานต้องการโปรตีนนะครับต้องการ อาหารนั่นแหละนะครับมากกว่าวัวปกติอยู่แล้วนะครับเพราะว่าไหนจะมาบำรุงร่างกายมาผลิตน้ำนมให้ ให้ให้ตนเองให้ลูกเขากินอีกนะครับไหนจะลูกต้องมาดูด นมดูดพลังงานจากเขาไปนะครับเพราะฉะนั้นนี่อาหารข้นก็มีความสำคัญและ จำเป็นโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับวัวเลี้ยงลูก วัวเลี้ยงลูกแบบนี้นะครับ อันนี้เรากลับมาพูดถึง ต้นกล้วยนะครับต้นกล้วยนี้ท่านผู้ชม ผมเนี่ย เลี้ยงวัวมานะครับประมาณ สามสี่ ปีนะครับก็ไม่มีประสบการณ์เยอะหรอกนะครับแต่ว่าต้นกล้วยเท่าที่ผมนำมาใช้ทดลองใช้เนี่ยนะครับ สามารถใช้ได้ทั้งหน้าแล้งและหน้าฝนนะครับหน้าแล้งหญ้าไม่ค่อยมีนะครับ เราก็ใช้ต้นกล้วยนี่แหละครับมาสับให้วัวกิน ก็ทดแทนหญ้าสดได้นะครับได้ดีเลยทีเดียวนะครับหน้าฝนนี่โอ้โหถึงแม้หญ้าจะเยอะนะครับท่านผู้ชม แต่ว่าการจะนำวัวไปผูกไปมัดไปล่ามหรือการไปตัดหญ้าเกี่ยวหญ้ามาให้วัวนี่โอ้โหคนเลี้ยงวัวรู้นะครับว่ามันลำบากแค่ไหนเพราะฉะนั้นโอ้มีต้นกล้วยนะครับตัดสักสองต้นลากเข้ามาในร่มแล้วก็สับสับ โรยด้วยกากน้ำตาลเกลือผสมกันโรยโรยลาดลาดนะครับแล้วก็มี มีลำโรย โรยนะครับโรยให้ หลอกล่อให้เขากินนะครับมันก็ใช้ได้นะครับโอเควันที่สองนะครับของการนำต้นกล้วยมาให้วัวกินนำมาฝากท่านผู้ชมแต่เพียงเท่านี้ครับขอบคุณและสวัสดีครับผม